สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพามาดูนะคะว่าต้นหอมเลยที่เราปลูกนะคะ มีหลายคนสงสัยและก็มีปัญหาในช่วงที่มีฝนตกบ่อยๆนะคะ แล้วทำให้ต้นหอมเลยเน่านะคะ บางคนสงสัยว่าระบายน้ำดีคือระบายน้ำดียังไงนะคะ เวลาผสมดินเสร็จแล้วนะคะ ให้เราสังเกตเวลาเรารดน้ำลงไปนะคะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ พอเรารดน้ำลงไปปึ๊บ สมมุติว่าฝนตกเยอะๆนะคะ แล้วให้มีการระบายน้ำได้ดีก็คือนี่ค่ะ ให้น้ำซึมลงไปแบบนี้นะคะ อันนี้เมื่อคืนฝนเพิ่งจะตกนะคะ นี่ค่ะ เขาจะซึมลงไปแบบนี้ พอฝนหยุดตกน้ำจะไม่มีการขังที่ผิวดินนะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะแค่เปียกๆนะคะ บางทีฝนตกทั้งกลางวันกลางคืน คือพายุเข้านะคะ ฝนตกตลอดเวลา น้ำเขาก็จะไหลลงออกก้นกระถางตลอดเวลา ถ้าอย่างนี้คือต้นหอมเลยก็จะไม่มีปัญหาในการเน่านะคะ ดังนั้นพอเวลาเราผสมดินและปลูกเสร็จแล้ว ให้เราลองรดน้ำ ลองรดน้ำตั้งแต่ตอนผสมดินเสร็จก่อนที่เราจะลงปลูกค่ะ ถ้ารดน้ำแล้วเขาแห้งซึมลงไปเร็วๆแบบนี้ สามารถปลูกต้นหอมเลยลงไปได้เลยนะคะ จะไม่มีปัญหาในการเน่านะคะ